สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราเรียกง่ายๆว่าจะมาปลูกผักกันนั่นเอง เนื่องจากว่ามีหลายๆคนยังทำไม่เป็น ดังนั้นเดี๋ยวจะมาสอนให้โดยเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกเลยมาที่เมืองหลัก ก็คือเมืองนี้ นี่เมืองเลเวอร์นะฮะเมืองเลเว่นครับเมืองเลเว่นโทษทีหลังจากมาถึงแล้วเนี่ยตอนแรกนะครับ เราจะอยู่ในส่วนของตรงมุมตรงนี้ เนี่ยหลังจากเราว้ามาเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นที่จุดเกิด หลังจากนั้นนะครับให้หันมาด้านซ้าย หรือเป็นด้านที่มีเนี่ยคน trading ตรงเนี้ย
These are rare supplies scavenged from the ruins of the city.
ด้านนี้ก็ได้ นะครับตรงยาวเลย อันนี้บอกตำแหน่งชัดเจนนะ หลังจากมาเนี่ยมันจะมีคำว่ากู๊ดเนี่ยเห็นป่ะ
It's outside.
merchant
Only trust your weapon.
พอถึงแล้วมาในส่วนของหน้าที่2นะครับเดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งเนี่ยครับพอเรามาถึงแล้วหน้าแรกจะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยมียาขายมีอะไรขายว่าไปเนาะอันดับต่อมาก็คือมาหน้าที่2และมีหน้าที่3ทั้งหมดมี3หน้านะครับหน้านี้คือหน้า3เนี่ยคือเอาง่ายๆว่าเป็นการซื้ออาหารเพื่อกินได้เลยแบบฉุกเฉินนะครับเนี่ยมีสตรอเบอรี่มีอะไรว่าไปนะครับตามเลเวลที่จะซื้อได้ แต่เรามาสนใจอันที่2ก่อนครับคือเป็นของที่เราจะต้องเอาไปใช้ในบ้านเป็นการปลูกนั่นเอง อันเนี้ยเป็นผักจีนเป็นพายแอปเปิลเป็น เห็ดขาวอะไรอย่างเงี้ยฮะเราสามารถซื้อได้เลยนะครับซึ่งเรา หลังจากซื้อแล้วเนี่ยก็เอาไปปลูกนะครับ กุหลาบเนี่ยเป็นในส่วนของ อะไรนะ limit นั่นเองนะครับผมยังไม่ซื้อนะแต่ผมน่าจะมีแล้วมั้ง เนี่ยที่เหลือก็ตามเลเวลนะครับยิ่งเลเวลคุณสูงเท่าไหร่หมายความว่าคุณก็จะ ปลูกหลายๆอย่างได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยมีข้าวโพดสตรอเบอรี่ว่ากันไปนะแครอท เนี่ยเพียบเลยเพียบเลยเอาให้ชัดก่อนนะโอเคหลังจากที่เราซื้อมาแล้วก็มาดูในกระเป๋านะครับนี่เราซื้อมาแล้วนะ ชัดเจนนะครับ อันดับต่อมาเนี่ยไปที่ฟาร์มเลยก็ได้ go farm เลยเดี๋ยวระบบเกมจะพาไปหรือถ้าบางคนไม่ทราบก็คือแคมป์เราว่าแหละ <laughs> ที่บ้านเรานั่นแหละมีอยู่ที่เดียวครับพอหลังจากมาที่บ้านแล้วเนี่ยก็ไปที่แปลงปลูกผัก อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ เนี่ยแต่ว่าตัวเกมมันพาเรามาอยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ ปึ๊บหันซ้ายปึ๊บเนี่ยเรียบร้อยถึงแล้วครับอันนี้คือฟาร์มของเราและเรายังสามารถเช็คได้อีกด้วยว่าแปลงไหนเราปลูกอะไรไปแล้วบ้างจากตรงนี้ซึ่งอันนี้ผมลองปลดล็อกเล่นๆดูเพื่อเอาให้ทราบเนาะยังไงก็ทดลองเนี่ยครับเห็นปะ เป็นการปลดล็อกได้นะครับเพราะถ้าพื้นที่ไม่พอก็ปลดล็อกโดยการใช้ เงินนั่นเอง อันดับต่อมาเนี่ยเห็นปะคือมันจะบอกอยู่เนี่ยปลูกได้ตามเลเวลเลยเห็นไหม14 13 11 10เนี่ยเห็นปะ ของเราอยู่ประมาณนี้ คือเราสามารถปลูกได้แต่ว่าต้องอัพบ้านด้วยนะถ้าไม่อัพพื้นที่ก็จะไม่ได้ตามนี้เลยเนี่ยเกมบอกอยู่ พอหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือโปรยปุ๋ยลงไปเลยจ้า ปึ๊บเลือกแล้วโปรยครับ อันนี้ทำให้ดูนะทำให้ดูนะ เป็นอย่างอื่นเป็นอย่างอื่น ปลูกเลย เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับสิ่งที่ต้องทำคือแค่รอนะรอเวลารออะไรเงี้ยกี่วันกี่อะไรว่าไปเอาอะไรวะเนี่ย อ๋อกดที่ตรงนี้เพื่อซื้อเลยก็ได้นะลืมบอกครับมันได้2ที่นะจะไปซื้อเองหรือว่ากดตรงนี้ก็ได้แต่ส่วนใหญ่กดตรงนี้เลยก็ได้ครับระบบเกมถือว่าทำออกมาดีนะผมเลยเข้าใจแล้วว่าทำไมโคตรนานกว่าเกมจะเปิด จากนั้นก็ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ แล้วมันจะบอกเป็นเวลาอยู่เห็นปะว่ากี่นาทีกี่อะไรอย่างเงี้ยชัดเจนนะครับเก็บเกี่ยวได้กี่รอบเนี่ยรอบแรกรอบ2อะไรเงี้ย ปึ๊บ เรียบร้อยเติมน้ำให้แล้วนะครับในส่วนต่อมาก็คือต้องมีในส่วนของปุ๋ยด้วยนะครับมีกี่อันก็ต้องซื้อปุ๋ยตามแต่ปุ๋ยเรายังไม่ซื้องั้นหมายความว่าก็ต้องปึ๊บปึ๊บเมื่อกี้ปลูก3อันนะครับ ปึ๊บ โอเคซื้อละ ใช้ปุ๋ยเลย เนี่ยมันเป็นเท่านี้ครับเห็นป่ะ 1,000 หมดละ พอครบทั้ง2อย่างที่เหลือทำได้แค่รอนะตัวเกมบอกแล้วนะครับว่าอยู่ที่4ชั่วโมง เห็นไหมเก็บเกี่ยวได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยคือมันบอกแล้ว ปุ๊บ โอเคเท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับถือว่าผมปลูกให้ดูนะและเดี๋ยวเราจะมาดูผลผลิตกันอีกหนึ่งทีจากนี้อีก4ชั่วโมง <laughs> ครับเดี๋ยวให้เข้ามาดูนะถือว่าเป็นการบอกละกันว่าปลูกยังไงมาเดี๋ยวรอเวลาก่อนแล้วกันเนาะ หลังจากผ่านไปแล้ว4ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูถึงผลผลิตกันบ้างนะครับว่าที่เราปลูกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนี่ดูครับหน้าตานะก็เนี่ยยังใส่น้ำอยู่เลยนะฮะบางอันอันนี้ผมสร้างภายหลังนะแต่อันเนี้ยเก็บเกี่ยวได้แล้วก็เก็บเกี่ยวเลยครับ นี่ เห็ดขาวนะฮะอย่างแรกต่อมาก็ อะไรวะ ไม่รู้แฮะ <laughs> อันนี้พายแอปเปิล เดี๋ยวเรามาดูถึงผลผลิตกันบ้างนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ ใส่น้ำใส่อะไรไปก็ได้นะจากที่บอกนะครับว่ามันใช้เวลาถึง4ชั่วโมง อันนี้อีกครึ่งชั่วโมงมั้งผมมาทำทีหลังนะมาทำทีหลัง อ่ะอันนี้ปล่อยไปปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผลผลิตที่ได้มันเท่าไหร่และเอาไปทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะ อย่างแรกเลยมาในส่วนของอาหารก่อนนะครับแต่เปิดที่กระเป๋าและดูกันนะครับ อาหาร ไปไหนแล้ว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เก็บเกี่ยวแล้วไปไหนวะ อ้าว อ้าว <laughs> อ๋อนี่ เห็ดเจอแล้วนะครับสามารถกินได้เลยนะฮะซึ่งมันจะสามารถเด้งเลือด 1.5 เห็นไหมเนี่ยเด้งเลือดได้เลย อันดับต่อมาคือผักนะครับอันนี้ก็คล้ายๆกันเพิ่มความหิวด้วยส่วนผลไม้พายแอปเปิลก็เช่นกันก็สับปะรด มันคือสับปะรดอ่ะเรียกง่ายๆ ต่อมาไปที่อาหารนะครับและไอของพวกนี้เราสามารถเอามาทำเป็นวัตถุดิบได้ต่อเนื่องเลยอันนี้เดี๋ยวผมจะลองเป็นเมนูใส่นี้ไปด้วยนะ นี่ไงเห็นปะเป็นเมนูแปลกๆขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีหลังนะว่ามันได้อะไร บึ้งโอ้โหหน้าตาโคตรแปลก ตีซอมบี้แรงขึ้น 7% สุดยอดอันนี้ชัดเจนนะครับมาอันดับต่อมาเดี๋ยวลองแต่ผักนะใส่ไข่นิดนึง อ๋อมีแล้วเมนูนี้มีแล้วมีแล้วไม่ทำนะมีแล้วไม่ทำใส่ผักหน่อยใส่เนื้อหน่อยอ่ะไม่ได้ครับ อ่ะใส่เนื้อแบบนี้นะ เบอร์รี่กับเห็ดขาวแล้วก็เนื้ออีก2ปึ๊บ ลูกชิ้นเหรอมัน <laughs> เว้ย เมนูแม่งแปลกดีว่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อเป็นผลไม้เลย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกเมนู สับปะรดใส่ไข่นี่ไม่น่าได้ป่ะวะ ไม่น่าได้ป่ะ เมนูซ้ำแล้วอันนี้ซ้ำซ้ำซ้ำ ซ้ำอ่ะอันนี้คือพยายามเปลี่ยนหลายๆเมนูนะครับว่าจะดูว่ามันซ้ำไหมอันนี้ไม่ซ้ำเอาเลยครับ มีสับปะรดมีเนื้อและไข่ไข่ ปึ๊บโอ้โหเป็นเนื้อและไข่ เอ้ยอันนี้ดีว่ะเพิ่มอันนี้เพิ่มโจมตีนะชัดเจนนะครับอันนี้ดีเลย ดีแบบไม่มีอะไรต้องพูดเลย อันนี้ก็อีกเมนูหนึ่งแปลกๆเห็นไหมหลังจากที่เราเก็บผลผลิตได้แล้วเนี่ยเราก็เอามาลองดูว่าอันไหนที่เราโอเคแล้วก็ สร้างอันนั้น อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งแต่ว่ามันไม่ขึ้นเนาะแต่ว่าในส่วนของ ไปที่อาชีพนะครับแล้วก็ไอเนี่ย อัพ เชฟเนี่ยอัพแล้วเห็นไหมและเดี๋ยวมันก็จะให้ดูถึงเมนูที่เราทำไปว่ามีอะไรบ้าง ชัดเจนนะชัดเจนนะเนี่ยเป็นเมนูเพิ่มเติมมาเพียบเลยเนี่ยที่เหลือก็ต้องไปปลูกผักเพิ่มอีกนะครับน่าจะต้องไปตกปลาด้วยทำเมนูแบบ แปลกๆอีกหลายอย่างที่มันจะออกมาในอนาคตนะครับที่เราสามารถทำได้มาเดี๋ยวเรามาดูถึงว่าเราได้อะไรไปบ้างนะครับ อันนี้ ที่เนื้อมีเนื้อกับมีไข่ เนี่ยดีอันนี้ดีเพิ่มโจมตี 24% อันเนี้ยโคตรดีเลย อันเนี้ยดีสุดตั้งแต่ทำนะแล้วก็ได้หิวได้อะไรด้วย อันนี้โลเห็ด ฮะ พิซซ่าเห็ดอะ <laughs> ดูแล้วเฉยๆนะอันนี้ติดขี้ทำไปแล้วอันนี้ไม้ อันนี้ต้านนะอันนี้ต้าน อันนี้ตีซอมบี้แรงขึ้นนะครับถ้าไปอย่างบางด่านเรารู้ว่าต้องเป็นหมวดฆ่าซอมบี้อ่ะอย่างเล่นอีเวนต์รายวันอ่ะกินอันเนี้ยเผื่อรอไปเลยเพราะว่าจะได้ตีแรงมากขึ้นสำหรับซอมบี้ ชัดเจนนะเป็นสลัดด้วยแล้วก็อันนี้ผลไม้สลัด อันนี้เด้งเรื่อยๆนะครับจากที่ดูน่าจะมีแต่อันนี้แหละที่ดีที่สามารถใช้ได้ในตอนนี้นะที่เห็นนะในอนาคตเดี๋ยวมีอีกเยอะครับไหนๆก็ได้ละเดี๋ยวกิน สักเล็กน้อยก่อนจบคลิป ขอเป็นลูกชิ้นแล้วกันเพราะยังไม่ได้ไปเจออะไร เรียกเป็นลูกชิ้นเลยก็ได้นะ <laughs> เหมือนที่หมาย เนี่ยกินเสร็จในบ้านเลือดก็เด้งอะไรก็เด้งเงี้ยแต่มันนิดๆหน่อยๆเนาะเอาเป็นดังนี้แหละสำหรับคลิปว่าในการปลูกผลไม้และคำแนะนำควรปลูกให้เยอะนะครับเพราะว่ามันจะได้อัพในส่วนของ ไอ้พ่อครัวนี่แหละเพราะมันสำคัญมากๆนะสำหรับในการเล่นก็เป็นดังนี้แล้วกันนะหวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปครับ